สรุปผลการดำเนินงานคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลทุ่งรวงทอง อำเภอจุน จังหวัดพะเยา หนึ่ง ด้านการบริหารจัดการกองทุน มีสถานที่ตั้ง สถานที่ดำเนินงาน คณะทำงานขับเคลื่อนเป็นสัดส่วน สะอาด เรียบร้อย ตามหลักห้าสอ ณ เทศบาลตำบลทุ่งรวงทอง อำเภอจุน มีฐานข้อมูลดำเนินงานกองทุนระดับตำบลและเทศบาลครบถ้วน มีการจัดเก็บเอกสารและข้อมูลดำเนินงานกองทุนเป็นระบบ มีแผนการดำเนินงานกองทุนและมีการดำเนินงานตามแผน มีป้ายโครงสร้างคณะทำงานและบทบาทหน้าที่ สอง ด้านการบริหารจัดการหนี้ คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เทศบาลตำบลทุ่งรวงทอง ได้ประชาสัมพันธ์และสนับสนุนให้สมาชิก เสนอโครงการประเภทเงินทุนหมุนเวียน เพื่อเป็นทุนในการสร้างอาชีพ สร้างรายได้ และพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับครอบครัว ตั้งแต่ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จนถึงปัจจุบัน จำนวน ห้าสิบเก้า โครงการ รวมเป็นเงินทั้งสิ้น สามล้านสี่แสนหกหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทถ้วน ปัจจุบันมีลูกหนี้คงเหลือจำนวน หก โครงการ เป็นเงิน หกแสนหกหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท ยี่สิบเอ็ด สตางค์ แยกเป็นหนี้ที่ยังไม่ถึงกำหนดชำระจำนวน หกแสนสองหมื่นหกพันห้าร้อยสอง บาท และมีหนี้เกินกำหนดชำระจำนวน สามหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า บาท ยี่สิบเอ็ด สตางค์ คิดเป็นร้อยละ ห้าจุดเก้าสาม สาม ด้านการส่งเสริมสนับสนุน เสริมสร้างอาชีพและรายได้แก่สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี มีการส่งเสริมให้สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ขอรับการสนับสนุนเงินทุนหมุนเวียน เพื่อประกอบอาชีพและได้รับการอนุมัติจากอกสจ.อย่างน้อยหนึ่งโครงการ มีการสนับสนุนกลุ่มอาชีพสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ในตำบลเทศบาล ให้ขึ้นทะเบียนกลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปอย่างน้อยหนึ่งกลุ่ม มีการส่งเสริมช่องทางการตลาดให้กับกลุ่มอาชีพ สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี อย่างน้อยหนึ่งช่องทาง มีการส่งเสริมสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีให้ประกอบอาชีพและดำรงตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริมสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ปลูกผักสวนครัวสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร ส่งเสริมให้กลุ่มอาชีพสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี มีการออมเงินภายในกลุ่ม มีการส่งเสริมสนับสนุนให้สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เข้ารับการพัฒนาทักษะอาชีพ สี่ ด้านการพัฒนาศักยภาพสตรีและองค์กรสตรี มีการส่งเสริมให้สมาชิกประเภทองค์กร ขอรับการสนับสนุนเงินทุนอุดหนุน เพื่อพัฒนาศักยภาพสตรีและองค์กรสตรี และได้รับอนุมัติจากอกสจอย่างน้อยหนึ่งโครงการ สตรีและองค์กรสตรีในตำบลได้รับการพัฒนาศักยภาพและทักษะในการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี มีการจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างสตรี องค์กรสตรี และภาคีเครือข่ายอื่นๆในพื้นที่ มีการส่งเสริมให้สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี มีส่วนร่วมทางการเมือง เศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อมในชุมชน มีการส่งเสริมให้สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี มีการออมเงินเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันได้กับตัวเอง ด้านการรับสมัครสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เป้าหมายปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สองพันสี่ร้อยสิบสี่ คิดเป็นร้อยละ หกสิบเจ็ด จุดแปดศูนย์ ประเภทองค์กร เป้าหมาย สิบสี่ สมัครเป็นสมาชิก สิบสี่ คิดเป็นร้อยละร้อย หก ด้านการประชาสัมพันธ์การดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี มีช่องทางการสื่อสารการดำเนินงานกองทุน ด้านสมาชิกกองทุน มีการประชาสัมพันธ์สร้างความเข้าใจในงานกองทุน ด้านสมาชิกและประชาชนในเขตพื้นที่ตำบลเทศบาล มีการประชาสัมพันธ์กลุ่มอาชีพสมาชิกกองทุน ดีเด่นในเขตพื้นที่ตำบลเทศบาล ผ่านสื่อช่องทางต่างๆให้สาธารณชนให้รับทราบ มีการประชาสัมพันธ์ผลการดำเนินงานกองทุนของคณะทำงานขับเคลื่อนผ่านช่องทางต่างๆ ทั้งออนไลน์และออฟไลน์ คณะทำงานขับเคลื่อนมีภาพลักษณ์ที่ดีในการทำงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เจ็ด ด้านการปฏิบัติงานตามบทบาทหน้าที่คณะทำงานขับเคลื่อน มีโครงสร้างคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลทุ่งรวงทอง โดยมีนางแววดาวนครไทยสงฆ์หัวหน้าคณะทำงาน มีบทบาทหน้าที่คณะทำงาน มีผลการปฏิบัติงานตามบทบาทหน้าที่จำนวน แปด โครงการ ได้แก่ การตรวจสอบความถูกต้องเบื้องต้นของโครงการที่สมาชิกยื่นขอรับการสนับสนุนเงินทุนหมุนเวียนเงินทุนจากกองทุน การให้คำแนะนำและเป็นที่ปรึกษาแก่สมาชิก การประสานส่งเสริมและสนับสนุนการดำเนินงานกองทุนในเขตพื้นที่ตำบลเทศบาล ติดตามการดำเนินงานของสมาชิกกองทุนในเขตพื้นที่ตำบลเทศบาล รายงานผลการดำเนินงานปัญหาและอุปสรรคให้ อกสอจุนได้รับทราบ แปด เทคนิควิธีการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีในเขตพื้นที่ตำบลเทศบาลให้มีประสิทธิภาพและบรรลุวัตถุประสงค์ของกองทุน ซึ่งต่อยอดจากการติดตามหนี้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอย่างเป็นระบบและมีประสิทธิภาพ เยี่ยม แจ้ง รับ พัก ลด และปรับโครงสร้างหนี้ โดยมีการบริหารจัดการหนี้ตามกระบวนการ เจ็ด ขั้นตอนผลสำเร็จในเชิงปริมาณ มีหนี้เกินกำหนดชำระคงเหลือร้อยละ ห้าจุดเก้าสาม ข้อมูลณวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เชิงคุณภาพ ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ประเภทคณะทำงานขับเคลื่อน กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เทศบาลดีเด่นระดับจังหวัด สอง ได้รับประกาศเกียรติคุณตำบลที่มีผลการบริหารจัดการหนี้ดีเด่น จากคณะอนุกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอจุน หรืออกสอจุน คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเทศบาลตำบลทุ่งรวงทอง มีความรู้ความเข้าใจในการบริหารจัดการหนี้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี สมาชิกกองทุนที่กู้ยืมเงินสามารถชำระหนี้ได้ตามห้วงเวลาที่กำหนด และมีอาชีพรายได้มีคุณภาพชีวิตดีขึ้น การนำไปใช้ประโยชน์และผลกระทบ การขยายผลและต่อยอดการพัฒนาการดำเนินงานของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เทศบาลตำบลทุ่งรวงทอง